ทุกคนอยากรู้เหตุผลปะว่าทำไมหนังสือนิยายเล่มเนี้ยถึงแมสคือมีคนพูดถึงนิยายเรื่องเนี้ยเยอะมากหลายคนเลย ไม่เชื่อลองเอาชื่อนิยายไปค้นดู โชคชะตาไม่อาจพรากเราจากกันชื่อนี้เลย อ่ะผมจะมาพูดถึงว่ารู้ไหมว่าเพราะอะไร คือนิยายเรื่องเนี้ยภาษางดงามตราตรึงตั้งแต่ประโยคแรก ไปจนถึงบรรทัดสุดท้ายเลยนะ คือมารู้ทีหลังว่านักเขียนพิรุณจันทร์คนเนี้ยเขาใช้เวลาเขียนนิยายมาปีกว่าเลย ทุกถ้อยคำบรรจงสละสลวย เห็นได้ชัดว่าตั้งใจเขียนมากๆ อ่านแล้วคือไม่สะดุดเลย เรียงร้อยดังบทกวี บอกเล่าเรื่องราวลึกซึ้งกินใจ เป็นเรื่องราวรักสามเศร้าของเดือนอ้ายแสงรุ้งและพัดยศ ซึ่งแสงรุ้งกับเดือนอ้ายเนี่ยเขาเป็นคู่รักกันตั้งแต่วัยเด็กเลย ฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกันคือ เป็นคู่รักที่รักกันมากๆ ส่วนพัดยศเนี่ยเขาเป็นคู่แห่งโชคชะตาของแสงรุ้ง ซึ่งเขาก็ มาทำเหตุการณ์ต่างๆ อีกมากมายตามมา ความรักของเบต้าและโอเมก้ามันเป็นไปไม่ได้ เมื่ออัลฟามาเบต้าก็ต้องไป โชคชะตาจะพรากใครจากไปอ่านได้เลยครับ นิยายเรื่องนี้ และเขามีทั้งรูปเล่มและอีบุ๊กครับ ใครอยากอ่านแท็กนักเขียนไว้แล้วนะครับ ใต้โพสต์นี้ หรือค้นหานามปากกาพิรุณจันทร์ตามหาอ่านกันได้เลย